พุทธวจนะ ผู้แบกของหนัก ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงของหนัก ผู้แบกของหนัก และการแบกของหนัก แก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงฟังข้อความนั้น ภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าชื่อว่าของหนัก ภิกษุทั้งหลาย อุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นแหละ เรากล่าวว่าเป็นของหนัก อุปทานขันธ์ทั้งห้า เหล่าไหนเล่า คือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร และขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าของหนัก ภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าชื่อว่าผู้แบกของหนัก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลตามสมมตินั่นแหละ เราเรียกว่าผู้แบกของหนัก เขามีชื่ออย่างนี้ มีโคตรอย่างนั้น ตามที่รู้กันอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าผู้แบกของหนัก ภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าชื่อว่าการแบกของหนัก ภิกษุทั้งหลาย ตัณหาอันใดที่ทำให้มีการเกิดอีก อันประกอบด้วยความกำหนัด เพราะอำนาจแห่งความเพลิน ซึ่งมีปกติทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ ตัณหาในกาม ตัณหาในความมีความเป็น ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าการแบกของหนัก ดับตัณหาคือการปลงภาระหนักลงได้ ภิกษุทั้งหลาย การปลงภาระหนักลงเสียได้เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความดับสนิท ความจางคายดับไปโดยไม่เหลือของตัณหานั้นนั่นเทียว ความละไปของตัณหานั้น ความสลัดกลับคืนของตัณหานั้น ความหลุดออกไปของตัณหานั้น และความไม่มีที่อาศัยอีกต่อไปของตัณหานั้น อันใดภิกษุทั้งหลาย อันนี้เราเรียกว่าการปลงภาระหนักลงเสียได้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพุทธวจนะนี้ ซึ่งเป็นคำร้อยกรองสืบต่อไป ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก บุคคลนั่นแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป การแบกถือเอาของหนักเป็นความทุกข์ในโลก การปลงภาระหนักเสียได้เป็นความสุข พระอริยเจ้าปลงภาระหนักลงเสียแล้ว ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก คืออวิชชา เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิท ไม่มีส่วนแห่ง ไม่มีส่วนเหลือ ดังนี้ อนุโมทนาสาธุ